เดี๋ยวบอกให้ฟังก่อนเนาะ
ค่ะ
ปู่นี่เราอยู่จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
ปกติก็ไปตามตัวเลขสูตรเราอยู่เป็นประจำเนาะ แต่ว่าเลขซองนี่ปู่จะให้ปีหนึ่งนี่ประมาณปีละเทื่อ
ซองนี่ซองอีหยังค่ะ
มันเป็นเลขพิเศษ ปีหนึ่งจะให้ครั้งเดียว
แต่ว่าตอนนั้นที่ดังๆเพิ่นสิว่าปู่สถานธรรมซอง50,000แม่นบ่ค่ะ
แมน
แล้วก็จะมีที่มาที่ว่าซอง50,000ตามกันมาหมดเลย
ก็
แต่ว่าตอนนั้น3 ปีที่ผ่านมาดังมากเลยนะหวยซองคันว่าหวยซอง50,000ยังประมาณนี้เนาะ
แมน ดังดัง ถ้าพี่น้อง FC จำได้เนาะ
ค่ะ
รับซองไปจากบุรีรัมย์นี่แอดไปถ่ายคลิปอยู่อุดรเนาะ
ค่ะ
ก็ไปเปิดพร้อมกับทีมงานหลายๆช่อง
ค่ะ
เปิดซองอยู่นั่นเลย เข้าสามตัวเต็มๆเลย
ค่ะ
หลังจากนั้นปีกว่านี่2 ปีนี่
ดินห่อนก็ไปอยู่ทางล่างเด่น
ปู่บ่ได้ให้ซองอีกนะ
นอกนั่นแผ่น
บ่มีซองอีกมีแต่เลขสูตรให้แต่เลขสูตรเวลาไปจะได้เลขสูตร
มีแต่สูตรคำนวณ
แต่ปีนี้ปู่ให้ซองมาแล้วมื้อนั้นไปถ่ายคลิปเลขสูตรปู่เนาะเดี๋ยวซองนี่บ่ทันได้เปิดเด้อ
ค่ะ
ได้แต่ได้มาแล้วไปรับมาตั้งแต่วันที่24
อ
ซองนี่ไปรับมา
ืม
แม่นไปเอาจากปู่มาแล้ว
แต่ว่าปู่เพิ่นว่าจั่งใดค่ะ
ปู่ บอกว่าให้เปิดวันที่26เท่านั้น
วันที่26 เท่านั้น
อืม
พอดีเลยกับทีมงานมาถ่ายคลิปอยู่สุรินทร์เนาะมาหลายช่องก็จะได้เปิดพร้อมๆกันทุกช่องจะได้เห็นพร้อมกัน
ค่ะ
ก็เลย หลายๆคนก็บอกว่าเปิดก่อนเลยเป็นหยังว่าซั่นเปิดบ่ได้เนาะเพราะว่าปู่เพิ่นบ่ให้เปิด ปู่เพิ่นบอกว่า
อืม
ให้เปิดวันที่ 26เท่านั้น
ต้องเปิดวันที่26ปู่กำหนดเวลามาแล้ว
แม่น
วันเวลา
แต่จะเปิดช่วงเช้าหรือบ่ายนั่นยังบ่ฮู้เนาะ
ค่ะ
เอาที่เฮาสะดวกที่ทีมงานพร้อมจะได้เบิ่งพร้อมๆกัน
ค่ะ
แต่ว่าทาง
ผมว่า
ทั้งหมด
ปูให้ปริศนาเด้
บ่ฮู้คือกันครับ
ว่าวันที่26นี่ผมว่าต้องเป็น26แท้
จักอันนั้นก็บ่ฮู้
ต้องรอเบิ่ง
ต้องรอเบิ่ง
แต่ว่าพี่ยังบ่ทันได้แง้มๆเบิ่งเลยแม่นบ่ค่ะ
ใช้อยู่บ่น่ะ
บ่ครับ
ๆให้มันอยู่ในกระเป๋าบ่
อยู่นี่ครับนี่ปิดผนึกเรียบร้อยบักอย่างดีเลย
โอ้ใส่เบิ่ง
เพราะว่าปู่ให้ก็คือ
เก็บไว้อย่างดี
ให้มาแบบนี้เลย นี่ด้านหลังปิดผนึกเรียบร้อย
เอ้า ผมแนมทะลุเห็น 26
ยังไม่ได้แกะเลย
นั่นแหละ
แล้วนะ
ใช่ไหมพี่
พยายามส่องเบิ่งอยู่
ผมเห็นอยู่น่ะ
มันก็บ่เห็น
26
แม่นบ่
โอ้
แม่น
26เปิด
อ่ะพี่น้องซอง
เอา เดี๋ยวมื้ออื่น
ตาดีเถอะดอก
ซองเบิง
แต่ก็ไม่แน่
เอามืออื่นบ่
พรุ่งนี้วันที่26รู้เรื่องครับ
เปิดที่ไหนพรุ่งนี้
แต่ปู่บอกอยู่ว่า
เปิด
เม็ดเดียวเท่านั้น
นั่นแหละ
จักสิสามตัวจักสิสองตัวเด้อ
ไอ
ครับ
ตัวเดียวเท่านั้นปู่บอกว่าจังซี่เป็นตัวเด็ด
ค่ะ
ตัวเดียว
แห่งปีแล้วก็
สอง
บ่แม่นเลขตัวเดียวเด้ จับคู่ให้แล้วแม่นบ่
จับคู่ให้แล้วครับ
หางเดียวว่าซั่น
หางเดียว
เอาฟังนั้นมาให้ FC ผมส่องเบิ่งนั่นเห็นบ่น่ะคือผมบ่ล่ะนั่นเห็นบ่นั่นชัดเจน
ไหน
ชัดเจน
ชัดเจน
เจ้ามาสิตาดิแต่คนถือมาอยู่นี่สองมือแล้วยังไม่เห็นตัวเลขอยู่
อันนี้เฮาเคยเปิดแต่โดนเนาะพี่เนาะ
เปิดอยู่อุดรครับ
นั่นแล้วที่เฮาไปเช่าบ้านอยู่ของพุ่นนะ
สมัยกุดแฮมนะ
กุด
สมัยที่กุดแฮดังๆอ่ะ
อู้
เพราะว่าเดิน
แม่นคนเดี๋ยวนี้ตัวนี้ตั้งแต่สมัยกูแน่เนี่ย
เดินทางไปไทยทำ
แสดงว่าโดนเติบเด้
อันนั้นเพิ่นก็กำหนดมือให้เปิดคือกัน
ค่ะ
ก็ถือไปจากบุรีรัมย์นี่ล่ะ
ค่ะ
ไปฮอดก็ไปเปิดแต่จำวันที่บ่ได้แล้วล่ะเปิดวันนั้นออกสามตัวตรงเลย
อันนี้งวดหนึ่ง
ดังไปทั่วเลยตอนนั้น
อันนี้คือให้รอพรุ่งนี้ได้รู้กันทั่วประเทศ
ผู้ใดก็ถามหาหวยซองปู่สถานธรรม
แต่ว่าที่พวกพี่ไปตามทุกงวดทุกงวดจะเป็นสูตรคำนวณของปูกับความฝันแม่นบ่ค่ะ
ไม่ใช่หวยซอง แต่อันนี้จะเป็น
เพราะว่าหลังจากนั้นปู่ก็เคยให้อีกเด้ซอง
หวยซอง ค่ะ
มีมาปีนี้ปี67เนี่ย
ค่ะ
ซองแรก
ใช่ไหมงวดแรก
งวดแรกซองแรก
น่าจะให้ซองเดียว
ซองเดียว
เพราะว่า
มีหนึ่งครั้ง
ปู่เคยให้ปีละ
ไอ้
แค่นั้น
ไอ้เมื่ออื่นนี่ผมเบาที่สิได้นำบ่
เดี๋ยว
เพิ่นจะสร้างนั่นเพิ่นจะสร้างไอ้ฐาน
เพิ่นกำลังสร้างโดม
เข้าไปเลยนี่
ครอบพระมหาจักรพรรดิกินบ่อเสี่ยงเนาะสร้างมา5 ปีละยังบ่แล้ว
ไล่ชุดก็บ่บอกกันเนาะ
เพิ่นบอกว่า
มานำเนี่ย
ตัวนี้แหละจะได้สร้างให้เสร็จ
ค่ะ
แต่ว่าบ่ทันได้เปิดเนาะมื้อนี้เนาะเอาตามปูเนาะ
ค่ะ
เปิดที่
แต่ว่ามีแนวทางสูตรคำนวณกับความฝันปูมาฝาก FC อยู่เป็นบ่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
มีไหมคะ
เดี๋ยวเพิ่นสิว่ามาแจ้งทำไมข่าวไม่มีตัวเลขเนาะบางคนเนาะ
อ๋อจ้ะ
มีอยู่มือไปเอาซองนี่ก่อนมือไปเอาซองนี่ปูให้
สูตรคิดคำนวณ
ปูให้เลขสูตรมาอยู่แล้วทุกงวดถ้าไปปูก็ให้ทุกงวด
ค่ะ
แต่ซองนี่ยังบ่เปิดเนาะบ่ว่ากันเด้อ
เก็บไว้ก่อน
รอพรุ่งนี้พิมพ์รอไว้นะคะ พิมพ์รอไว้นะคะสำหรับ
เลขปู
เลขซอง
เลขสูตรนะครับ ปูบ่จับให้เด้อสองตัว
เดี๋ยวเรามาดูสูตรคิดคำนวณนะคะ ของปู่สถานธรรมนะคะท่านผู้ชม
ปูจะจับให้สามตัวจังซี่ ส่วน
635นั้นตรงกับใจผมเลย
ส่วน
635
ส่วนสองตัวนั่นจับเอาเอง
ครับ
ปูว่าปูเขียนให้ซ้ำนี่
อ๋อ อันนี้คือสูตรคำนวณของปู
แม่น สูตรคำนวณของปู
เพิ่นให้แต่สามตัว
ตัวนี้ก็คือ635
อ๋อก็ว่าขีดสีแดงเลยนะคะ ตัวเน้นน่ะ
วงกลมให้หน่อย
ปูเน้น635อันนี้คือสูตรเนาะ
แล้ว
เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นชุด
ได้บ่นี่
นะคะ
เส้นใต้
35นะคะ
พรุ่งนี้
ค่ะ
หวยซอง
635
ก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง
ซองเปิดก่อนเที่ยง
กำหนดที่ไหมครับบ่าวที่จะได้ไปถูก
เอาที่ไหนดีสะดวก
จะรอทีมงานพร้อมนั่นแหละ
ก็รอ
จะได้ถ่ายทุกช่อง
รอพร้อมทั้งทีมงานเนาะถ้าไป
รอพร้อมกันทุกช่องจะได้
เปิดพร้อมกัน
ถ่ายพร้อมกัน มื้อแลงนี่ก็สิเอาไปยัดไว้หัวบ่อนก่อน
ปีละครั้ง
พอยังนี่
เดี๋ยว
โอเคเนาะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
แคปนะคะ
สี่ห้าแคป
นี่
โอเคค่ะ
เลขสูตรคำนวณปู่สถานธรรม
เนาะ
ตัวไหน
ตั้งนับไม่ถึง10อ่ะ
อ่ะ
สูตรคำนวณ
ที่ไหนคะ
สูตรคำนวณปู่สถานธรรม
อันไหน
ที่ไหนสถานที่
อ๋อสถานที่
พอแล้วเลขเอาลงซะ
เลขเอาลงก่อนค่ะ
อ๋อเอาลงก่อนบ่
สถานที่
สถานที่ตั้งอยู่หมู่5
ค่ะ
บ้านข่อยบ่แม่นบ้านข่อยบ้านเจ้าจังซี่เด้บ้านชื่อบ้านเพิ่นชื่อข่อย
บ้านคอย
บ้านข่อย
ต้นข่อย
ขอไข่ไม่เอก
หมู่ห้า
ออ่าง
หมู่ห้าบ้านคอย
ยอยักษ์
ตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์แต่ว่าคนแถวบ้านเอิ้นบ้านข่อยบอกภาษาอีสานเนาะถ้าบอกเป็นภาษาไทยบ้านข่อยบ่แม่นบ้านข่อยบ้านเจ้าจังซั่นเด้
หมายความว่าชื่อของบ้าน
เอาบ้านข่อยเลยบ่แม่นบ้านเจ้าแท้ละ
ชื่อหมู่บ้าน
ชื่อหมู่บ้านนะคะท่านผู้ชม
บ้านข่อย
สำหรับท่านไหนที่รอหวยซอง50,000ปู่สถานธรรมนะคะ1ปีปู่จะให้1ครั้ง แล้วก็จะเป็นตัวเลขแนวทางที่ปู่จะสร้างเอียงก่อนค่ะพี่
โดมครอบพระมหาจักรพรรดิกินบ่อเสี่ยง งบประมาณ
งบประมาณ
เห็นปู่บอกว่า1.6 ล้าน
อ๋อ อันนี้ก็ถือเป็นการบอกบุญ FC
สร้างมาน่าจะได้ประมาณ
ไปในตัวเนาะ
30%แล้ว
เหมือนล้านผมมันมีแน่นบ่
ฮะ
คือมี6006
จักแล้ว
ล้านหกเอ้ามี06
ปู่บอกว่างบประมาณ1.6 ล้านแต่ว่าสร้างมาแล้วประมาณ30หรือ40%
ค่ะ
คือได้ค้านได้หยังชั้นล่างได้เบิดแล้ว
มื้ออื่นถ้ามี26แท้คนสุรินทร์นี่เท่เลยล่ะ
เฮ็ดเสาขึ้นไปแล้วก็มุงหลังคาเป็นโดมแล้วก็
ได้มีรูปภาพรูปหยังรูปไทยบ่
มีอยู่แต่ว่า
ปกติ เอาไว้รอบหน้าสักวันมือเปิดจังเบิ่งก็ได้
แต่ก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็ถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศที่วัดให้ติดตามในช่อง
บ่าวอีสานทิศแก่นหรือว่าอ้ายพองพอง
หนุ่มบาส
หนุ่มบัสชาแนล
ที่ไปติดตาม
ที่อยู่ในพื้นที่เป็นคนอยู่ในพื้นที่
เป็นบ้านข่อย
แม่นบ้าน
บ้าน
อันนี้บ้านข่อยได้บ้านผมนั่นแหละครับ
ข่อย
ที่ไปท่ายอยู่เป็นประจำเนาะก็คือบ้านอยู่ใกล้
ค่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายบริเวณวัดแล้วก็สถานที่ที่ปู่จะสร้างเนาะ
ครับ
ให้ FC ได้รับชมเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าทางทีมงานแต่ละช่องที่มาถ่ายทำวันนี้ ถ้ามีโอกาสได้ไปเนาะ
ครับ
ก็จะถ่ายให้ FC ได้ดูเนาะค่ะ อย่าลืมนะคะ
บ้านคอย
หวยซอง50,000นะคะ ปู่สถานธรรมพรหมปัญโยแม่นบ่ค่ะถ้าชื่อเต็มเนาะจะเปิดวันที่
ครับ
26 นะคะ เดี๋ยวพิมพ์รอไว้เลยเนาะค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณพี่บ่าวอีสานที่แก่นมากๆนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ที่แจ้งข่าว
ขอบคุณ FC ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ว่าเป็นการ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ้าตายแล้ว